สวัสดีเพื่อนๆชาว Line Rangers ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับมีกิจกรรมพิเศษให้เพื่อนๆเข้ามาร่วมเล่นกันนะครับผมทุกคนครับง่ายๆนะครับผมเพียงแค่เพื่อนๆนะครับผมทายว่าโคลาโบเดือนหน้าเป็นตัวอะไรนะครับผมทุกคนครับแล้วก็ เป็น ตัวเนี้ยมาจากเรื่องอะไรด้วยนะครับผมทุกคนครับอ่ะเอาง่ายๆนะครับผมทุกคนครับทายโคลาโบเดือนหน้าว่ามาจาก ไม่ใช่ดิ <laughs> ทายโคลาโบเดือนหน้านะครับผมว่า เป็นเรื่องอะไรนะครับผมทุกคนครับแล้วก็มีตัวอะไรเข้ามาบ้างเออนะครับผมทุกคนครับกว่าพี่จะพูดได้เนาะ <laughs> โอเคนะครับผมทุกคนครับก็ถ้าเกิดว่าใครทายโคลาโบ เรื่องไหนมาถูกเนี่ย ซึ่งพี่มีรางวัลให้นะครับผมทุกคนครับห้าสิบ ทรูมันนี่ นั่นเองนะครับผมทุกคนครับเพื่อนๆก็ร่วม กิจกรรมนะครับผมทุกคนครับเพื่อนๆก็ร่วมแบบว่า แสดงความคิดเห็นนะครับผมใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับผมทุกคนครับก็ให้ทายว่าโคลาโบเดือนหน้าเรื่องอะไรมานะครับผมส่วนพี่เนี่ยจะทายเป็นเรื่องนารูโตะนะครับผมทุกคนครับซึ่งพี่อยากให้มันมามากๆเลยนะครับผมในเรื่องนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าใครแบบว่า ติดตามนารูโตะจริงๆเนี่ยจะได้รู้นะครับว่า ถ้าเกิดว่ามันมาเป็นโคลาโบจริงๆเนี่ยไอความสามารถของแต่ละตัวเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมมันจะตึงแค่ไหนนะครับผมทุกคนครับซึ่งพี่ชอบเรื่องนารูโตะมากๆพี่ก็ ขอเชียร์ให้นารูโตะมากันแล้วกันนะครับผมสำหรับ FC ทุกๆคนนะครับใครที่ ร่วมสนุกนะครับผมทุกคนครับถ้าเกิดว่าเป็นผู้โชคดีนะครับผมประกาศผลเดือนหน้านะครับผมเพราะว่า Ranger โคลาโบมาเดือนหน้าเนาะถ้าเกิดว่าใครทายถูกนะครับผม แอด เฟซบุ๊ก ส่วนตัวพี่มานะครับผมพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป และใต้คอมเมนต์นะครับผมแล้วก็มาเอา ทรูมันนี่ ห้าสิบ กับพี่ได้เลยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆนะครับผมทายว่าโคลาโบเดือนหน้าเป็นเรื่องอะไรนะครับผมอ่าไม่ต้องจำเป็นว่าเอาตัวอะไรมาบ้างนะเพราะว่า เกมเนี่ยมันคาดเดาไม่ได้อยู่แล้วนะครับว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมันจะเอาตัวอะไรมาให้สุ่มบ้างนะครับผมก็ หลักๆนะครับผมแต่ละเรื่องเนี่ยต้องเอาตัวเอกนะครับผมอ่าคู่เอกคู่รองมา ถ้าส่วนใหญ่นะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมให้เพื่อนๆ ทายเป็นเรื่องเอาดีกว่านะครับผมเผื่อมันแบบ ไม่ตรงนะอะไรอย่างนี้นะครับผมแบบเกมเอามาแบบพีคๆเนาะเป็นตัวละครอื่นๆอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมให้เพื่อนทายเป็นเรื่องดีกว่าเนาะว่าโคลาโบเดือนหน้า เป็นเรื่องอะไรนะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าใครทายถูกแอดเฟซบุ๊กส่วนตัวพี่มานะครับผมพี่จะให้ห้าสิบ ทรูมันนี่ กิจกรรมประกาศผลเดือนหน้านะครับรู้พร้อมกันแน่นอนนะครับอ่ะ ก็มาเข้าเรื่องของพี่กันต่อนะครับทำไมถึงต้องเลือกเป็นเจ้าเรื่องนารูโตะนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าตัวละครแรกที่อยากให้มานะครับผมทุกคน นารูโตะนั่นเองนะครับผมทุกคนครับเป็นตัวพระเอกของเรานะครับผมที่พี่อยากให้มาใน โคลาโบเนี่ยเพราะอะไรนะครับผมอยากให้มันมีแบบ skill แยกเงาพันร่างอ่ะทุกคนเอออยากให้มันมี skill แยกเงาพันร่างอ่ะแล้วก็แบบ ปล่อยกระสุนวงจักรอะไรอย่างเงี้ยเออพี่บอกเลยว่ามันเป็นตัวละครที่เป็นพระเอกที่ค่อนข้างที่จะดูดีพอสมควรนะครับถ้าเกิดว่า เรื่องนารูโตะมาแล้วเอานารูโตะมาเนี่ยพี่มองว่าติด meta ยาวๆแน่นอนนะครับถ้ามันมีวิชาแยกร่างนะเหมือนกับบาวเทพประยุทธ์อะทุกคนที่มันมีวิชาแยกเงาพันร่างอะ <laughs> ไม่ใช่ดิ มีวิชาแยกเงาร่างอะเออ ก็เหมือนกันเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับตัวที่สองที่พี่อยากให้มานะครับก็จะเป็น อาอาจารย์คาคาชินะครับผมทุกคนทำไมถึงต้องเป็นอาจารย์คาคาชินะครับเพราะว่า ตัวละครมันดูเท่ดีนะทุกคนตัวละครมันดูเท่ดีนะครับเพราะว่า พี่ชอบตรงแบบท่าตัดสายฟ้าของมันนะทุกคนแล้วก็ท่าก๊อปปี้วิชานินจาพี่บอกเลยว่าถ้ามันมีวิชาก๊อป skill ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยพี่บอกเลยว่า ฝั่งตรงข้ามยังไงโอกาสรอดแบบน้อยแน่นอนนะครับเป็นตัวที่แบบ ถ้าเกิดว่ามันมาในลักษณะอย่างนี้นะบอกเลยว่ามันโกงจัดๆนะครับผมแล้วก็แบบปล่อยท่าโจมตีตัดสายฟ้าอีกนะซ้ำเข้าไปอีกโอ้โหทีมฝั่งตรงข้ามนี้ไม่มีโอกาสยืนได้แน่นอนนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นซากุระละกันนะครับผมทำไมถึงต้องเลือกเป็นซากุระนะครับเป็นผู้หญิงที่ไม่ใช่อ่อนโยนนะทุกคนเป็นผู้หญิงที่มัน มีสองร่างนะครับผม มีทั้งร่าง ทั้งร่างอ่อนโยนแล้วก็ร่างแบบใจร้ายนะทุกคนซึ่ง ถ้าทุกคนเห็นในเรื่องนารูโตะเนี่ย บอกเลยว่า ถ้าเกิดว่า ใช้ร่างใจร้ายเนี่ยบอกเลยว่ายังไงก็ โอ้โหทำลายแมปยับอ่ะ <laughs> ที่บอกเลยอย่างตึงตัวสุดท้ายนะครับผมที่อยากให้มาก็คือ ไอ้เจ้าตัวซาสึเกะนั่นเองนะครับผมทุกคนครับซึ่ง ซาสึเกะกับนารูโตะเนี่ยเป็นคู่ปรับตลอดกาลนะครับผมทุกคนครับซึ่งบอกเลยว่า ถ้ามีซาสึเกะมาเนี่ยบอกเลยว่ายังไงก็ต้องตึงแน่นอนนะครับเพราะว่าซาสึเกะเนี่ย เป็นคนที่เรียนรู้วิชานินจาไวกว่านารูโตะนะครับผมแต่ว่าการต่อสู้ของเขาเนี่ย มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับผมทุกคนครับซึ่ง เขาอาจจะแบบว่า ข้อเสียของเขานะครับผมทุกคนครับมัน มันอาจจะแบบพลังพลังของเขาเนี่ย อาจจะใช้ได้ถึงขีดจำกัดนะครับผมทุกคนครับก็ เป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะ บวกกันแบบ ต่อเนื่องได้ไม่นานนะครับผมเจ้าตัวซาสึเกะเนาะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมซาสึเกะในปัจจุบันเนี้ยมันตึงมากๆเลยนะครับผมซึ่งบอกเลยว่า ไอ้จักระของมันเนี่ยบอกเลยว่าใช้ได้ต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันต่อสู้แบบ ต่อสู้ทีแล้วก็พักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมัน มันเป็นตัวนินจาที่แบบว่าใช้ คาถานินจาแบบมีมีขีดจำกัดของมันอยู่อะทุกคนเออประมาณนั้นแหละ ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ กิจกรรมเรามีอยู่ว่าให้เพื่อนๆนะครับผมทายว่าตัวโคลาโบเดือนหน้ามาจากเรื่องอะไรนะครับผมและ ไม่ต้องทายนะว่าตัวอะไรจะมาบ้างนะครับอันนี้เราคาดเดาไม่ได้อยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครทายถูกประกาศผลเดือนหน้านะครับผมว่าเรื่องอะไรมาตอบเรื่องนั้นถูกบอกเลยว่า มารับห้าสิบ ทรูมันนี่ กับพี่นะครับผมพี่แจกหนึ่งรางวัลนะครับผมพี่บอกทุกคนตอนนี้เลยนะครับว่าห้ามตอบซ้ำกันเด็ดขาดนะครับผมหมั่นอ่านคอมเมนต์ด้วยเนาะถ้าเกิดว่าใครตอบซ้ำกันก็ถือว่าโมฆะนะครับผมก็จะให้คนแรกที่ตอบไปนะครับผมประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมชอบใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ